สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนนะคะ ส่วนเราปีใหม่ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะทุกคน ได้ออกไปเที่ยวไหนบ้างเนาะเราเฝ้าบ้านเหมือนเดิมค่ะทุกคน หยุดงาน สามสี่ วันนะคะ อยู่แต่บ้านค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะคะทุกคน ได้ยินชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ สแกมเมอร์นะคะ ทักเรามาทางเอ่อ อินสตาแกรมนะคะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ ทักมาทาง อินสตาแกรม เอ่อ ห้าคน ทักมาทาง TikTok อีก สี่ คนนะคะทุกคน รวมแล้วเป็น เก้า คนค่ะ มาเป็นฝูงเลยค่ะทุกคน พากันมาเป็นฝูงเลย ใน TikTok นี่ยิ่งระบาดนะคะทุกคน เยอะเลยค่ะ ถ้าใครเข้าไปเล่น TikTok นะคะทุกคนก็น่าจะรู้นะคะ สแกมเมอร์เยอะมากเลยค่ะทุกวันนี้ ใน TikTok เนี่ยเห็นแค่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ทักเรามาบอกรักบอกคิดถึงเราเฉยเลยค่ะ มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้น มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ใน TikTok ใน Instagram หน้าตาดี ทำงานดี อยู่ดีกินดีนะคะ นั่งทำงานในห้องแอร์ ทักเรามา เราก็ทักกลับนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากรู้อยากเห็นค่ะ เรารู้ว่าเป็นสแกมเมอร์ค่ะ แต่เราอยากรู้อยากเห็นนะคะ แต่เราเล่นเราก็มีสตินะคะทุกคน เรามีสติ เราอยากรู้การทำงานของเขานะคะ ว่ามันจะเป็นเช่นไรเนาะค่ะเนาะ ผลปรากฏว่า เหมือนเขาทำงานเป็นทีมเลยค่ะทุกคน ถึงเวลา เอ่อ เก้าโมงเช้าเนี่ย เขาจะทักมาแล้ว ว่าถึงที่ทำงานแล้วนะ ทักมาแบบไล่เลี่ยกันเลยนะคะทุกคน คนนั้นทักมา เก้าโมง คนต่อไปก็ทักมา เก้าโมงสองนาที เก้าโมงห้านาที เก้าโมงหกนาที อะไรแบบนี้ทักมาแบบไล่เลี่ยกันเลยค่ะ เหมือนเขาช่วยกันนั่งทำงานกันเป็นทีมเลยค่ะ ตอนเที่ยงก็จะทักมา ไปกินข้าวก่อนนะ แล้วก็ทักมาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ พอถึงเวลาเลิกงานนะคะทุกคนประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เขาก็จะทักมาอีกแล้วค่ะ บอกว่าตอนนี้กำลังจะเลิกงานนะ กลับถึงบ้านเดี๋ยวทักหาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วทักมาก็ทักมาไล่เลี่ยกันอีกนะคะทุกคนจากที่เราสังเกตนะคะ ทักมาไล่เลี่ยกันอีกสี่โมงสี่โมงสองนาทีสี่โมงห้านาทีสี่โมงหกนาทีแบบนี้ค่ะ จะทักมาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ เราก็เลย คิดว่าเขาต้องทำงานเป็นทีมค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ แต่เราก็รู้นะคะว่าเราเออ คุยกับสแกมเมอร์นะคะทุกคน เพราะว่าเรา เรารู้แต่เราอยากคุยค่ะทุกคน เพราะว่าเราอยากรู้การทำงานของเขานะคะ แต่เรามีสติค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ สติต้องสำคัญค่ะทุกคน พอเราบอกว่าเอารูปเอารูปของใครมาใช้ เราถามเขากลับไป แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังคุยกับใครอะไรแบบนี้ค่ะ และทีนี้เขาหายเงียบไปเลยค่ะทุกคน หายเงียบไปหมดทุกคนเลยค่ะ พอเราเออไล่ตามเขาทันนะคะทุกคนเขาหายเงียบไปหมดเลยค่ะ คุยกันแค่ไม่กี่วันนะคะ ทุกคนเขาจะมาชวนเราลงทุนนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคน ขูดเหรียญขูดทอง กินกำไรอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ถ้าเขาส่งแอปส่งอะไรมาให้ส่งลิงก์อะไรมาให้เราก็ไม่ต้องกดเข้าไปดูนะคะ ทุกคนปัดผ่าน หรือไม่ก็ลบทิ้งเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ต้องแอดเขาตอบกลับไปนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ยังไงก็เล่นโซเชียลอย่างมีสตินะคะ ทุกคน ถ้าเรามีสติแล้วเราจะปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะทุกคน เนาะ แล้วเราอยากรู้นะคะทุกคน ว่า มีใครโดนเหมือนเราบ้างคะ หรือว่าเคยได้ยินหรือเปล่าคะเกี่ยวกับสแกมเมอร์ พวกนี้นะคะ บอกเราหน่อยนะคะ หรือว่ามีเราแค่คนเดียว เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ